สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิโลบลพิมดา ครูประจำชั้นอนุบาล 2 โรงเรียนบ้านกงพาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 2 ค่ะ เพลงที่ใช้ในวันนี้คือ เพลงพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง และเพลงสวัสดี กิจกรรมที่ใช้ในวันนี้คือ แต่งแต้มไอติมสีสดใสค่ะ
โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย
เป็นอย่างนี้ค่ะ
เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดงแต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดงแต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดงแต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
เย้ สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีค่ะ สวัสดีกันและกันนะคะเช้า นี้วันนี้เป็นวัน
จู
ไม่ใช่วันอะไรที่ต้องใส่ชุดพละถูกต้องหนาวไหมคะเช้านี้
ไม่
ไม่หนาวหรอ
ว่าถาม
เมื่อวานจำได้ไหมคะคุณครูเล่านิทานเรื่องอะไรให้ฟัง
หมูเล่นโคลน
ถูกต้องหมูอะไรนะ
หมูเล่นโคลน
หมูจอมเลอะเทอะ นั่นเองหมูเลอะเทอะทำไมถึงเลอะเทอะเพราะว่า
เล่นโคลน
เล่นโคลนแล้วอาบน้ำไหมคะ
อาบ
ตอนแรกไม่อาบไงพอไม่อาบแล้วตัวเป็นยังไง
เหม็น
ตัวเหม็นแล้วเพื่อนก็ไม่อยากเล่นด้วยใช่ไหมคะทีนี้พอน้องหมูไปอาบน้ำแล้ว เป็นยังไงเพื่อนเป็นยังไงคะ
เพื่อนเล่นด้วย
เพื่อนก็บอกว่าน้องหมูตัวหอมน่ารักเพื่อนก็เลยมาเล่นด้วยใช่ไหม สำหรับวันนี้นะคะคุณครูมีนิทานที่จะมาเล่าให้พวกเราฟังเหมือนเคยเป็นนิทานเรื่องใหม่แล้วนะวันนี้ เรื่อง จอมตะกละ หมายความว่ายังไงตะกะ
ถ้าว่าเป็นของใคร
คนที่ กินมูมมามกินเยอะๆกินตะกะไม่ยอมแบ่งเพื่อน นะคะเขาเรียกว่าจอมตะกะนั่นเอง เรามาดูหน้าแรกกันดีกว่า ถือเราค่ะนิดนึงนะ
มืด
โอ้เหรอลูกไม่ฉีกหนังสือนะคะ เราเอาเก็บไว้ให้เพื่อนคนอื่นเขาอ่านอยู่เราไม่ควรที่จะฉีกหรือทำลายเขานะคะลูก สัตว์ประหลาด ยักษ์ รักการกิน เป็นจอมตะกะเอะอะเอะอะสัตว์ประหลาดยักษ์เหมือนยักษ์ไหมเหมือนยักษ์ตัวใหญ่ๆที่แบบว่าชอบการกินมีคนที่แบบชอบกินแบบชอบกินมากๆกินเยอะๆกินมุมมาม
คุณครูหนูมาหนูก็เสียดายอันนี้ทะเลหนูก็เลยไม่ร้องไห้เลย
ครับ ชาวเมืองชอบใจ ไม่มีผัก รีบแยกขยะโลหะไว้ให้โลหะลานอาหาร กองใหญ่ ก็คือเขาเป็นตัวนี้เขาจะเป็นแบบว่าสัตว์ประหลาดที่เขาชอบกินเหล็กเป็นอาหาร หรืออย่างเช่น เหมือนวัวชอบกินอะไรเป็นอาหารคะ
ยา
ชอบกินหญ้าถูกต้อง
มาเหมือนกัน
ใช่ม้าก็ชอบกินหญ้าเป็นอาหารส่วนเสือชอบกินอะไรเป็นอาหาร
เนื้
เนื้อ
อคน
อันนี้ก็เช่นกันนะคะสัตว์ประหลาดตัวนี้ชอบกินเหล็กเป็นอาหารทีนี้ พอชอบกินชาวบ้านก็ชอบใจเอาเหล็กกองใหญ่มาวางไว้ให้กระโจนเข้าใส่ถูกใจฮะฮะ ของน้ำหวาน สิวขวานกระทะ แสดงว่าเขากินทั้งแบบว่า กระทะที่มันเป็นเหล็กอะ กระทะเป็นเหล็กตะหลิวเป็นเหล็กเขาก็จะกินนะคะเขาเป็นหุ่นยนต์
เพราะว่าหนูจะต้องใช้เหล็ก
ใช่ ใช่นี่ไงตัวประหลาดอย่างนี้เลยก็จะแบบว่าอ้าปากกินของที่มันเป็นเหล็กเยอะๆไม่พอหรอกนะต้องกระบะคันใหญ่อู้ กินรถ10 ล้อเลยไหมเนี่ย
หรือว่าจะกินรถหลายล้อ
น่าจะใช่นะ
เอารถ9 ล้อ
ใช่ค่ะ ตะปูตู้เย็นรถเข็นกองใหญ่
ฮะ
กองไว้
คุณครูหนูว่ามันจะกินร้อนหมดแน่ๆเลย
ใช่กินเยอะมากเลย
20 ล้อ
ค่ะอุ้ยเขากินเหล็กนะ
20 ล้อ
สังกะสี แผ่นใหญ่อะไหล่รถยนต์ กินเยอะมากกินของที่มันแบบว่าเป็นเหล็กกองโตมากพวกเศษซากเศษซากอะไรนะรถยนต์ตู้เย็นหรือกองขยะกองเหล็กใหญ่ๆนั่นเอง
ทะเลเครื่องของมันก็จะพัง
ครับ สายไฟสะบัดเหล็กดับปะปน เนี่ยเหมือนกินแล้วแบบว่ามันแบบเราเคยดูหนังไหมที่ว่ากินเข้าไปแล้วแบบก็จะมีไฟแป๊บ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 อะไรอย่างเงี้ย ปะทะเรือยนต์ขนมาเลยจ้า อ่ะทีนี้
มีรถนักเรียนด้วย
ใช่ ค่ะ
มีรถด้วย
ใช่
ลงมา
อีกะลามังตาช่างด้วยล่ะกินหลายอย่างมากเลย
นี่กินได้เลย
โอ๊ะโอ๊ะอะอะ ชะงักแล้วไงอะเป็นอะไรอ่ะโคเป็นอะไรนะ
รถเทนก็ถามหามัน
อ๋อ เอาแล้วเอ๊ะคนตัวอะไรมาคะเอาแล้วไง ไม่ไหวแล้วเป็นอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น กินเยอะเกินไปหรือเปล่านะ
เป็นรถเทน
กระมิดกระเมียน วิ่งเวียนหนีไกลอึกอึกก็แก๊ก น่าจะเข้าห้องน้ำแล้วนะนี่ชัยโย ออกแล้ว โลหะรีไซเคิลพร้อมใช้ มาต่อนะคะโครมคลามคล่องแคล่ว ก้องแก๊งอะเอะอะ ออกมาแล้วจากโลหะรีไซเคิล พูดเสียงเขาเป็นยังไงเสียงเขา ปูดปากในห้องน้ำแสดงว่าเขากินเข้าไปเยอะมากจอมตะกะกิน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 ไม่หมดกินอย่างเดียวกินโดยไม่แบ่งใครกินเยอะเกินไปเลยทำให้เขาปวดท้องนะคะปวดท้องแล้วก็ท้องเสียก็เลยรีบวิ่งเข้าห้องน้ำนั่นเองเรามาดูกัน
นี่ไง
นี่ไง
ไม่รู้ว่ามัน
ไม่เป็นไรค่ะ อ่ะเรามาฟังกันดีกว่านิทานเรื่องนี้ สอนให้เรารู้ว่ายังไงควรที่จะกินแบบพอประมาณกินแบบพอประมาณกินพออิ่มโดยที่ไม่กินจนแบบว่ากินมูมามกินตะกะกินเยอะมากเกินไปทำให้เราปวดท้องและท้องเสียนั่นเองค่ะเย้
แบบ
วันนี้มีระบายสีอีก
เย้
มีใครอยากระบายสีเหมือนเดิมไหมคะ
หนู
เหมือนเดิมวันนี้เป็นการเอามือ
ไป
แต่ว่าเราเปลี่ยนนิ้วแล้วนะเมื่อวานเราเป็นนิ้วอะไรคะ
นิ้วชี้
นิ้วชี้
แล้วก็หลายนิ้วด้วย
ใช่ ส่วนวันนี้คุณครูจะให้ทำนิ้วนี้ค่ะ
นิ้วก้อย
เรา เรียกว่านิ้วก้อยนั่นเอง
ก้อย
เดี๋ยวคุณครูจะไปเตรียมอุปกรณ์มาให้นะคะ
ทำไมนิ้วก้อยคืออ้วน
วันนี้นะคะ เราจะเป็นกิจกรรมสีของเราเหมือนเดิมในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครู
เต็มเหรอ หนูว่าไอติม
ใช่ค่ะ อันนี้เรามองเห็นเป็นรูปอะไรเอ่ย
ไอติม
รูปไอติม
ชื่อเหมือนไอติมเลย
ชื่อเหมือนไอติมเลยใช่ไหม
ไอติมอันนี้ก็ไอติม
อ่ะ ทีนี้นะคะ
ไอติม
เมื่อกี้ครูบอกว่าให้เราใช้นิ้วนี้ใช่ไหม คุณครูเปลี่ยนใจแล้ว เพราะว่านิ้วพวกเรามันเล็กเกินไป คุณครูจะให้ใช้นิ้ว
ก็
ไม่ใช่ นิ้วอะไรนะ
นิ้วชี้
คุณครูจะให้ใช้นิ้วชี้ในการจุ่มสีแล้วก็มาจุดที่ ไอติมเหมือนเดิมโอเคไหม
ค่ะ
โอเคเราสามารถ
ชื่อเหมือนไอติมเลย
ใช่เราสามารถใช้ไอติมได้หลากหลายสีเหมือนเดิมตามที่เราชอบนั่นเอง
หนูเอาสีสายรุ้ง
ใครจะเอาสีสายรุ้งก็ได้ใครชอบ
หนูเอาสีสายรุ้ง
โอเคครับ เดี๋ยวคุณครูจะให้อันนี้คนละหนึ่งแผ่นคุณครูจะบีบสีให้เราเหมือนเดิมนะคะ สวยจังเลยค่ะ โอ้มีตั้งหลายสีด้วย